Welcome back Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับอากาศยานไร้คนขับที่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในโครงการที่สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพด้านอุตสาหกรรมการบินและการป้องกันประเทศของไทย นั่นก็คือ RV Connex U หนึ่ง M UAV หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า U หนึ่ง M โดรนรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาและออกแบบโดยบริษัท RV Connex ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนด้านการบินและเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทย จุดประสงค์สำคัญคือเพื่อใช้งานด้านการลาดตระเวน การสอดแนมและการเก็บข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์สำหรับกองทัพไทย ถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้ กองทัพไทยต้องพึ่งพาอากาศยานไร้คนขับที่นำเข้ามาจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอิสราเอล จีน หรือสหรัฐอเมริกา ซึ่งแน่นอนว่ามีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคือได้เทคโนโลยีทันสมัยมาใช้งานทันที แต่ข้อเสียคือราคาสูงมาก และการบำรุงรักษายังต้องพึ่งพาอะไหล่และผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ดังนั้นการที่ไทยสามารถพัฒนาโดรนของตัวเองได้ ถือว่าเป็นก้าวสำคัญที่ลดการพึ่งพา ลดค่าใช้จ่าย และสร้างความมั่นคงทางเทคโนโลยี RV Connex U หนึ่ง M UAV เป็นโดรนขนาดกลางที่มีรูปทรงเพรียวลม น้ำหนักเบาโครงสร้างถูกออกแบบมาเพื่อให้ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยระบบขับเคลื่อนเป็นเครื่องยนต์ใบพัดด้านท้ายแบบ Pusher Propeller ทำให้มีเสียงเงียบกว่าระบบเจ็ตและประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่า ระยะเวลาการบินต่อเนื่องสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อครั้ง ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจลาดตระเวนต่อเนื่องทั้งทางบกและทางทะเลเมื่อพูดถึงเรื่องความเร็วและเพดานบิน U หนึ่ง M UAV สามารถบินได้ที่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และขึ้นบินได้สูงสุดประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต หรือราวๆ สี่พันห้าร้อย เมตร แม้จะไม่สูงเท่าโดรนทางทหารขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกาหรือจีนแต่ก็เพียงพอสำหรับการปฏิบัติการในพื้นที่ประเทศไทย จุดเด่นอีกอย่างคือระบบควบคุมการบินอัตโนมัติที่พัฒนาร่วมกับนักวิจัยไทย ทำให้โดรนสามารถบินตามเส้นทางที่กำหนดไว้ล่วงหน้า หรือบินด้วยการควบคุมจากสถานีภาคพื้นดินได้อย่างยืดหยุ่นด้านระบบตรวจจับและอุปกรณ์เสริม U หนึ่ง M UAV ถูกติดตั้งด้วยกล้องอิเล็กโทรออปติคอลและอินฟราเรดทำให้สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนรวมถึงสามารถตรวจจับเป้าหมายในพื้นที่ที่มีควันหรือแสงน้อยได้ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเรดาร์ขนาดเล็กหรือเซ็นเซอร์พิเศษเพิ่มเติมได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการสำรวจชายฝั่งการเฝ้าตรวจแนวชายแดน หรือแม้กระทั่งการช่วยเหลือด้านภัยพิบัติทางธรรมชาติ เช่นการตรวจหาพื้นที่น้ำท่วมและไฟป่าในแง่ของความปลอดภัย RV Connex U หนึ่ง M มีระบบการติดต่อสื่อสารที่เข้ารหัสเพื่อป้องกันการรบกวนสัญญาณ และยังมีระบบ Return to Home ที่ช่วยให้โดรนบินกลับฐานโดยอัตโนมัติเมื่อเกิดปัญหาสัญญาณหายหรือพลังงานต่ำ การบำรุงรักษาก็ทำได้ง่ายเพราะชิ้นส่วนหลายอย่างถูกออกแบบให้ผลิตได้ในประเทศ อะไหล่ไม่ขาดแคลนเหมือนของนำเข้ามาถึงปี สองพันยี่สิบห้า นี้ RV Connex U หนึ่ง M UAV ได้เข้าประจำการอย่างเป็นทางการกับกองทัพอากาศไทยและกองทัพบกในหลายหน่วย ความสามารถถูกพิสูจน์แล้วในภารกิจลาดตระเวนพื้นที่ชายแดนภาคเหนือและภาคใต้ รวมไปถึงการสนับสนุนกองทัพเรือในภารกิจทางทะเล ผลตอบรับถือว่าดีมากเพราะโดรนสามารถบินได้ต่อเนื่องในระยะไกล และให้ข้อมูลภาพถ่ายที่ชัดเจนเมื่อเปรียบเทียบกับโดรนนำเข้า เช่น เอ เอส สี่ร้อยห้าสิบ ของอิสราเอล หรือวิงลุงของจีน ยู หนึ่ง เอ็ม อาจจะด้อยกว่าเล็กน้อยในเรื่องของระยะเวลาการบินที่ยาวนานเป็นพิเศษ หรือ payload ที่รับได้จำนวนมากแต่ข้อได้เปรียบคือราคาที่ถูกกว่าเกินครึ่ง และการซ่อมบำรุงที่ทำได้เองภายในประเทศ ไม่ต้องรอชิ้นส่วนนำเข้าที่มีค่าใช้จ่ายสูงด้านราคาในปี สองพันยี่สิบห้า ข้อมูลที่เปิดเผยอมาระบุว่าโครงการพัฒนาและการจัดหา ยู หนึ่ง เอ็ม UAV มีต้นทุนเฉลี่ยต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับชุดอุปกรณ์ที่ติดตั้งถ้าเป็นรุ่นมาตรฐานที่ใช้กล้องอิเล็กโทรออปติคอลราคาจะต่ำกว่าแต่ถ้าเป็นรุ่นที่ติดตั้งระบบอินฟราและเรดาร์เสริมราคาจะสูงขึ้นเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับโดรนนำเข้าที่มีราคาหลายร้อยล้านบาทต่อเครื่องแล้ว ยู หนึ่ง เอ็ม ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับกองทัพไทยนอกจากบทบาททางการทหารแล้ว ยู หนึ่ง เอ็ม UAV ยังถูกนำไปใช้ในภารกิจพลเรือนเช่นการสำรวจแผนที่การถ่ายภาพทางอากาศเพื่อการเกษตรและการเฝ้าระวังภัยพิบัติจุดนี้เองที่ทำให้ RV Connex มองเห็นตลาดการค้าในภูมิภาคอาเซียน เพราะหลายประเทศที่มีงบประมาณจำกัดต้องการโดรนราคาประหยัดที่ใช้งานได้จริง ยู หนึ่ง เอ็ม จึงถูกนำไปโชว์ในงาน Defense and Security ที่กรุงเทพมหานครและได้รับความสนใจจากหลายประเทศในภูมิภาคสิ่งที่น่าสนใจคือในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ RV Connex ไม่ได้หยุดเพียงแค่ ยู หนึ่ง เอ็ม แต่ยังพัฒนาโครงการใหม่ๆอย่าง Tiger Shark ไอ ไอ ที่มีขนาดใหญ่กว่าและสามารถบินได้นานกว่าแต่ ยู หนึ่ง เอ็ม ก็ยังคงเป็นโดรนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับประเทศไทยเพราะราคาย่อมเยาและการใช้งานไม่ซับซ้อนเกินไปจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญด้านการป้องกันประเทศ การมี RV Connex U หนึ่ง เอ็ม UAV ประจำการในกองทัพไทยถือว่าเป็นการยกระดับความสามารถในการป้องกันประเทศและการเก็บข้อมูลยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง เพราะการมีสายตาในอากาศทำให้การตัดสินใจด้านความมั่นคงมีความแม่นยำมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสอดส่องพื้นที่ชายแดนที่มีความเสี่ยง การติดตามการลักลอบหรือการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินโดยสรุปแล้ว RV Connex U หนึ่ง M UAV คือก้าวสำคัญของประเทศไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ แม้จะไม่ได้ล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่าไทยมีศักยภาพในการผลิตเทคโนโลยีการบินและการป้องกันประเทศด้วยตัวเอง ราคาที่เหมาะสมบวกกับการซ่อมบำรุงที่ทำได้ในประเทศ ทำให้ ยู หนึ่ง เอ็ม เป็นหนึ่งในโดรนที่คุ้มค่าและน่าภาคภูมิใจที่สุดในภูมิภาคนี้ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ ยู หนึ่ง เอ็ม ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของประเทศไทย